สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำหอมนะครับของ Dolce and Gabbana นะครับ รุ่นนี้เลยครับ Light Blue นะครับผม บอกก่อนนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นตัว อี ดี พี นะครับ แล้วก็เป็นตัว Intense นะ ชื่อเต็มคือ Dolce and Gabbana Light Blue Eau Intense นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะต่างจากตัวที่เป็น อี ดี ที นะครับ ตรงที่ตัว อี ดี ที เนี่ยขวดจะออกเป็นสีขาวแล้วก็ฝาจะเป็นสีฟ้านะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยคือเป็นสีฟ้าทั้งตัวขวดแล้วก็ฝาเลยนะ ตัวนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าจะมีความเข้มของโน้ต floral ขึ้นมานะครับ จะลดทอนกลิ่นของความเป็น citrus ลงนะครับ คือในตัว อี ดี ที น่ะจะกลิ่น citrus จะชัดกว่านี้นะครับผมนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โดย Perfumer คือคุณ Olivier Cresp นะครับผม ส่วนโน้ตนะครับก็มีเลมอนครับ แล้วก็ Granny Smith Apple นะครับ เป็นแอปเปิลเขียวชนิดหนึ่งนะ แล้วก็ Middle Note จะมี Marigold ครับ Marigold นี่คือภาษาไทยเราเรียกว่าดอกดาวเรืองนะครับผม คือเขาบอกว่ากลิ่นมันจะมีความเป็น Herbal แล้วก็มีความเป็น Aromatic นะครับ แล้วก็มี Jasmine ครับ ส่วน Base Note มี Musk แล้วก็ Amberwood นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกลิ่นกันเลยครับ คือกลิ่นเนี่ยเปิดมาเนี่ยคือเป็น citrus นะครับผม แต่ว่า citrus เนี่ยจะไม่ไม่แรงนะครับ คือมันจะมีความหวานนะครับ เป็นพวกมะนาวหรือส้มที่มีความหวานนะคือดมเนี่ยนึกถึงส้มพวกส้มเขียวหวานนะครับ กลิ่นมัน citrus คล้ายๆพวกส้มเขียวหวานหรือส้มสายน้ำผึ้งประมาณนั้นมากกว่านะ คือมันจะมีความหวานเหมือนน้ำส้มคั้นนะครับ น้ำส้มคั้นสดๆประมาณนั้น แล้วก็กลิ่นเนี่ยมันไม่ได้ citrus รุนแรงนะ คือเป็นกลิ่นของแบบประมาณว่าแค่เปลือกส้มหรือผิวส้มประมาณนี้ครับนะ โอเค ส่วนกลิ่นต่อมาเนี่ยมันผมได้กลิ่นของ floral นะครับผมเป็นเหมือนกลิ่น floral ที่เป็นหวานหวานนะครับ มันจะมีความหวานของ floral เข้ามานะ กลิ่นมัสค่อนข้างชัดนะครับผม เพราะว่ามัสเนี่ยมันเป็นตัวที่กลิ่นเนี่ยค่อนข้าง อ่าเขาเรียกว่าอะไร กลิ่นมันค่อนข้างมีความดึงดูดนะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่หอมนะครับ มันเป็นกลิ่นที่สว่างสว่างนะครับ กลิ่นโปร่งๆ แล้วก็มีความหวานแบบ floral เข้ามานะ คือดมแล้วเนี่ยนึกถึง ช่วงช่วงเช้าอะครับ คือวันที่วันที่อากาศตอนเช้าแบบสบายๆ เย็นๆ ท้องฟ้าแบบ ท้องฟ้าสีฟ้าๆ แล้วก็แดดอ่อนๆ นะครับผม แล้วก็ได้กลิ่นคล้ายๆพวก เหมือนพวก ผ้าที่สะอาดสะอาดนะครับ ผ้าที่ซักมาแล้ว ตากแดดแล้วมันจะมีกลิ่น หอม กลิ่นไอแดดประมาณนี้นะครับ คล้ายๆแบบนั้นนะ คือมันเป็นกลิ่นที่ไม่เปรี้ยวนะครับผม คือมันจะออกหวานซะด้วยซ้ำนะ แต่เป็นหวานแบบไม่ใช่หวานเลี่ยนนะครับ เป็นหวานที่สดชื่น นะครับ เป็นหวานแบบ ผลไม้หวานบวกกับความหวานของดอกไม้ นะครับผม คือมันออกมาเนี่ย ผมว่าเขาเบนกลิ่นออกมาได้ดีเลยนะ คือดมแล้วรู้สึกแบบ เออ fresh นะครับ คือดูมีชีวิตชีวาประมาณนี้นะ คือกลิ่นเนี่ยบอกก่อนว่าตัวนี้มันเป็นกลิ่นของผู้หญิงนะครับผม คือ มันจะมีตัวที่เป็นของผู้ชายเนาะ ของผู้ชายเนี่ย ขวดมันจะเป็นทรงป้อมๆ ทรงกลมๆอะครับ คือตัวนั้นเนี่ย ผมว่ากลิ่นความเป็นอโรมามัน มันชัดไปหน่อยนะ คือผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับ คือตัวนี้มันจะมีติดหวานแบบหวานใสๆนะ ตัวนี้เป็นของผู้หญิงเนาะ แต่ว่าผู้ชายเนี่ยผมว่าใช้ได้นะครับ คือผมมองว่ามันเป็นยูนิเซ็กซ์ได้เลยนะตัวนี้ ไม่ได้แบบเป็นดูเป็น masculine มากไปหรือ feminine มากไปนะครับ ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ แล้วก็ตามเคยนะครับ กลิ่นแบบนี้คือเหมาะกับกลิ่นกลางวันนะครับผม เหมาะกับฤดูร้อนอากาศร้อนๆนะ ฉีดแบบฉีดไปฉีดไปทำงานได้นะครับผม มันกลิ่นที่เบาสบายนะครับ ไม่ทำร้ายใคร ฉีดไป เดินห้างซื้อของไปเดินตลาดไปกินข้าว ไปทำกิจกรรม เบาๆสบายอย่างเงี้ยได้นะครับ กิจกรรม outdoor ก็ได้นะ ถ้าฉีดไปออกกำลังกายเนี่ยผมว่ามันจะดูติดหวานไปนะครับผม ตัวผู้ชายน่าจะเหมาะมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็น อี ดี พี นะครับผมความทนเนี่ยเขาบอกว่า อยู่ได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด นะ แต่ว่าผมฉีดแล้วก็ประมาณ เจ็ด นะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด นะครับ คืออาจจะไม่ได้ทนอะไรมากมาย แต่สำหรับผมก็ถือว่าโอเคนะครับ มันเป็นกลิ่นที่ อืม ดมแล้วอยากดมอีกอะครับ คือ มันมีความ addict บางอย่างอะนะครับ นะ น่าจะมาจากตัวมัสไหม เพราะว่ามัสเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นคล้ายๆพวกฟีโรโมนอย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่านะ ประมาณนี้คือแบบดมแล้วอยากดมอีกอะแล้วด้วยความที่มันมาอยู่กับตัว citrus ด้วย แล้วก็กลิ่นมันก็ ถือว่าหอมเบาสบายนะ เป็นน้ำหอมที่ ผมใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่ามันฉีดไปทุกโอกาสเลย นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือตัว อี ดี ที อ่ะกับตัวเนี้ยกลิ่นเนี่ย เหมือนกันต่างกันแค่ ความเข้มข้นแล้วก็ การติดทนนะครับผม นะ ตัวนั้นนะกลิ่นจะค่อนข้างคือหมายถึงว่าความความทนทานค่อนข้างจะ ผมฉีดแล้วว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับสู้ตัวนี้ไม่ได้นะเป็นกลิ่นที่ คนใช้ค่อนข้างเยอะอะนะครับเพราะว่ามันมันเข้าถึงง่ายไงครับคือมันเหมาะกับคนที่แบบหาน้ำหอมแบบ สดชื่นน้ำหอมง่ายๆแบบไม่ใช่แบบน้ำหอมหนักๆนะครับน้ำหอมที่กลิ่นไม่ซับซ้อนอะนะคือแบบ เพิ่งเริ่มใช้น้ำหอมนะครับผมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับผมนะ ตัวนี้เนี่ย ผมชอบมากกว่าตัวของผู้ชายนะครับ เพราะรู้สึกว่ามันเออมันดูแบบ อย่างที่บอกคือมันมีความ addict อะครับ อืม นะครับผมมันมีความละมุนนะส่วนใครที่สนใจอะนะครับก็อย่าลืม ไปดมกลิ่นกันได้ที่เคาน์เตอร์นะครับผม นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วน คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นใดก็ ติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ